เป็นจังได๋เป็นจังได๋สุดยอดบ
สุดยอด
่
เพราะว่าหลายสิบปี บ่เห็นดำนา เพราะว่าเห็นเขาดำนาเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยคิดฮอดบ้าน
โอ
เพราะว่าสมัยแต่ก่อนก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันนั่นแหละ
้ บ่
เพราะว่าวางมือบ่ได้เฮ็ดนามานี่เกือบ20 ปีเลยเด้
ไปหมออ้าย
แม่น
เจ้ามาเบิ่งถนนคอนกรีตนี้
พูนความมันสูงเนี่ย
พาพี่น้องนี่คือถนนคอนกรีต
ทางไปไร่ไปนานะนี่ถนนคอนกรีตอย่างสูงอย่างดีเลย
เบิ่งเหล็กเบิ่งเหล็กอ้ายเบิ่งเหล็กพุ่นน่ะ เหล็กยางหนาเลยอ้าย
อย่างหนาเลยแหละ
ไปยังเจ้า
โอ้ยสุดยอดเลย บ่อยากพรรณนา
ฮะ
คอนกรีตอย่างหนาเลยนี่
โอ้ยา
บ่อยากเชื่อเลยว่าทางไปไร่ไปนาที่เทคอนกรีตจังซี่มันคือหนาแท้กะดอก
โอ้อายข่อย อายข่อยออนซ่อน
โอ้ย บ่อยากพรรณนาเลย
จะไปเบิ่งกันว่าทางไปไฮ่ไปนาตรงนี้จะไปเชื่อมต่อกับถนนอีหยัง
ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
โอ
ทางไปไร่ไป้นาเป็นทางคอนกรีต ว่าจะไปฮอดไสไปสุด หม่องใด บ่น่าเชื่อเลยว่ามันสิมีคอนกรีตไปทุ่งไร่ทุ่งนา
ปกติแล้วบ่าวบวกกับบ่าวทองจะเห็นทางไปไฮ่ไปนาเป็นถนนดินเป็นทางเกวียนนะพี่น้องนะ
แม่น
มื้อนี้สะดุดหูสะดุดตาพี่น้องเอ๋ยเหลียวไปสุดขอบฟ้าเห็นทางไปทงไฮ่ทงนาเป็นคอนกรีตอย่างดีพี่น้องเอ๋ยบ่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ บ่เคยมาเห็นก็ต้องสัมผัสกับบรรยากาศมื้อนี้ ทางไปทงไฮ่ทงนา มื้อนี้อ้ายชายข่อยเพิ่นจะเดินทางไปเบิ่งเอ้าก็มาเห็นแล้วเด้นี่
มาเห็นอีหลีนี่แหละ
ก็ถือว่ามื้อนี้อ้ายโบกับบ่าวทองเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเอ๋ยอยู่ในเขตพื้นที่ของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยเป็นเส้นทาง ชนบทของประเทศไทยสะดุดหูสะดุดตากับทางคอนกรีต
แม่น แม่น ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเพิ่นกำลังปักไฮ่ดำนาอยู่พี่น้องเอ๋ยตอนนี้
เออนี่ๆเห็นแวบๆอยู่แวบๆอยู่
นี่แหละคือทางคอนกรีตไปห้าขนานแท้พี่น้องเอ๋ย
เขาดำนาพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่เชื่อนะว่าทางไปหน้านะพี่น้องนะปูด้วยคอนกรีตเบิ่งเอาที่ละสองข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งไฮ่ทุ่งนาเต็มไปด้วยตากล้าเขาเขียวงามเนาะพี่น้องเนาะทางคอนกรีตอย่างดีแห่งนี้มีอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะพื้นที่ของประเทศไทยเกือบทุกตารางนิ้วนะครับพี่น้องนะถนนน้อยนักน้อยหนาว่าเป็นถนนทางดินแดงน้อยนักน้อยหนาว่าเป็นถนนทางดินพี่น้องเอ๋ยเอาบ่าวทองเป็นอย่างไรเจ้า
สุดยอดทึ่งบ่น่าเชื่อบ่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่ามาเห็นกับตาแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละ สิปากเว้าบ่เท่า ตาตัวเองเห็นนี่ก็มาเห็นอีหลีอีหลอได้นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอ่อนซ่อน
สะออนสะออนอ่อนซ่อนอีหลีอีหลอบ่น่าเชื่อว่าทางไปไร่ไปนาจะเป็นทางคอนกรีต
ก็เห็นแล้วเลยเนี่ย
นี่แหละ นี่แหละ เขาว่าความพัฒนาความเจริญ ขนาดทางไปไฮ่ไปนาเขายังปูคอนกรีต
อู้อ้ายคือเว้าถูกใจแท้
เอ้า
ขนาดทางไปไฮ่ไปนาอ้ายว่า
ขนาดทางไปไฮ่ไปนาก็ยังทางคอนกรีต
ปูด้วยคอนกรีตเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
ถ้าทางอยู่ในเมืองใหญ่ๆ สิส่ำใดแม่นบ่อ้าย
พู้นแล้วสิส่ำใด
อ้าวพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็ถือว่า เห็นคอนกรีตทางไปไฮ่ไปนาอ้ายทองข่อยก็พะเงิบขึ้นมาเลยว่าปัดติโธ่ปานนี้เพิ่นบ่ทางไปไฮ่ไปนา
ตาค้างเลยพี่น้อง <laughs> ทางไปไปนา
ทางไปไฮ่ไปนาเมืองไทยบ่าวโบก็จะทำการเลี้ยวซ้ายไปพี่น้องเอ๋ยเพื่อจะ ตัดเข้ามาทางหลวงชนบทของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยก็ถือว่าบ่าวโบกับบ่าวทองอยู่ในเขตอำเภอโนนสูงพี่น้องเอ๋ยจังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเอ๋ยก็ถือว่าอยู่คุ้มบ้านฉางเนาะพี่น้องเนาะ ทำการเลี้ยวซ้ายไปพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้เก็บภาพบรรยากาศพาพี่น้องมาเบิ่งเห็นแล้วเป็นจังไดประทับใจส่ำใดอ้าย
โอ้ 100%เลยก็ให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนี่ความงาม
100% ปาด
และก็ความ ถนนหนทางความดีแบบว่าไปไฮ่ไปนาเป็นถนนคอนกรีตนะโอ้ ข่อย บ่เคยเห็น หากก็มาเห็นอยู่นี่แหละประเทศไทยนี่แหละทางไปไฮ่ไปนาเป็นทางคอนกรีต
อ้ายเชื่อบ่ว่าประเทศไทยหรือว่าคนไทยเห็นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเป็นหยังเจ้าคือจั่งตื่นเต้นคักแท้
เอาความตื่นเต้นอีหลีแหล้วเพราะว่า
หือ
ที่จริงแล้ว อยู่บ้านข่อยนะ
เป็นจั่งใด
ขนาด ทางเข้าหมู่บ้านยังอื้อหือมันยังเป็นทางลูกรังเลยก็ยังไงกลุ่มเลยถ้ารถใหญ่ไปนี่บ่เห็นฮอด
อ๋อ อ๋อ
บ่เห็นกัน แบบว่า บอกเลยนะ ซ้ำก็ว่าไอ้อาบขี้ตมพุ่นแหละ
ปัดทิโธปัดทิโธ
อีหลีนี่
แต่พอมาเห็นทางไปหน้าเมืองไทย
ข่อยแล้ว จักสิว่าจั่งใดมันสะอ้อนอีหลี
สะออนออนซ่อนงึดงอ
อ่อนซ้อนงึดหลาย
ปา
ทางไปไฮ่ไปนายังเทคอนกรีตข่อยงึดหลายงึดอีหลีอีหลอ
ด เออก็งึดอีหลีเดะอ้ายเพิ่นจักเทคอนกรีตไปเฮ็ดหยังเนาะ
เออ
ข้อยก็บ่เข้าใจเดะอ้าย
หลังจากถนนคอนกรีตออกมาก็จะเป็น ถนนลาดยางอีกต่างหาก
ถนนราดยางหรือว่าถนนดินดำทางดำเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้โห ขี่รถไปขนาดไปอันนี้นะนิ่มนวลขนาดบ่มีหลุมบ่มีบ่อ
ปาดคืออ่อนซ้อนเด้คืออ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ๋ย
โอ้ย สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
ถนนหนทางของเมืองไทยเป็นไปได้จั่งใดเป็นไปแล้วมันเป็นไปแล้วพี่น้อง
เป็นไปแล้วเป็นไปแล้วจักสิบรรยายจั่งใด
อื
ให้
ม
ไอ้ภาพและบรรยากาศมันบรรยายเอาเองพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
เบิ่งเอานี่แหละเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาคักๆเลยแหละพี่น้องเอ๋ย
นี่ พู้นน่ะ สองฝั่งทางนี่มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา
ปา
ข้าวก็งาม
ด
ถนนก็ดี โอ้ย เบิดคำสิเว้าแล้ว
เบิดคำสิเว้าเบิดคำสิว่าพี่น้องเอ๋ย แล้วเห็นข้างหน้าเป็นคอนกรีตเมื่อกี้นี้บ่เชื่อก็ต้องเชื่อบ่เห็นก็ต้องเห็นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวโบกับบ่าวทองได้มาเห็นจริงได้มาสัมผัสจริงจึงกล้าเว้าได้ว่า
แม่น แม่น แม่น
นี่คือทางไปนาของประเทศไทยปูด้วยคอนกรีตอย่างดีมื้อนี้ไปสัมผัสและไปเห็นกับตาทั้งสองคนเฮาก็ถือว่าตะลึงไปเลยพี่น้องเอ๋ยบ่น่าเชื่อว่าหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยจะปูด้วยคอนกรีตอย่างดี โว้ว
บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่ามาเห็นกับตาพี่น้องเอ้ยตั๋วบ่ได้
อ้ายจากถนนคอนกรีตแล้วเป็นทางลาดยางเป็นทางเข้าหมู่บ้านอ้ายมื้อนี้ก็ถือว่าเฮาสองคนได้ไปเห็นได้ไปสัมผัสกับถนนเมืองไทยทางคอนกรีตแล้วก็ประทับใจหลายพี่น้องเอ๋ยเก็บเอาภาพบรรยากาศมาฝากตอนทุกท่าน ปาด
ไปยาวไปพี่น้อง
ก็ถือว่าเฮามาฮอดบ้านนี่แล้วพี่น้องเอ๋ยก็ถือว่าบ้านกรวดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาว่าจะทำการเลี้ยวซ้ายกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยพื้นที่โรงเรียนบ้านหนองโจดพี่น้องเอ๋ย โรงเรียนบ้านหนองโจดจะมุ่งหน้าเดินทางไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะพากันไปไสอ้ายจะไปสิ้นสุดอยู่หม้องไหน
เพราะว่าตอนนี้บ่าวทองกับบ่าวโบก็มาเวียกมางานพี่น้องเอ้ยก็เลยเห็นบรรยากาศ
เบิ่งนำกัน
ว่าซั่นเด้ก็เลยอยากถ่ายเอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องเนาะ
แม่นความอ้ายเว้าถูกต้อง
พามาชมบรรยากาศดีๆและสวยงามของประเทศไทยถนนหนทาง
นี่คือภาพบรรยากาศบ้านนอกชนบทเด้พี่น้องเอ๋ย
แม่น อันนี้ก็เป็นทาง
โอ้
ลาดยางเนาะ
เมื่อกี้นี่เป็นทางลาดยางตอนนี้ก็ถือว่าเป็นทางคอนกรีตที่เพิ่น
คอนกรีต
ใส่มายาวนานเลยอ้าย
แม่น
โอ้
ว้าวพูน
อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ๋ย
อันนี้ก็เป็นทางไปไร่ไปนาคือกันแล้วมั้งนี่เพราะว่าสองฝั่งก็มีแต่ไร่แต่นาเนาะ
มีไร่มีนามีเสาไฟฟ้าอย่างดีเด้อ้าย
บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเด้
โอ
อนี่มีแต่ถนนห้นทางคอนกรีต เข้าไปทุ่งไร่ทุ่งนา
เนาะพี่น้องเอ๋ยบ่น่าเชื่อว่าจะได้มาเห็นมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้
สุดยอด
ฝากสวัสดีทักทายฝากสำบายดีพี่น้องฟังเล่าวเฮานำแน่ท่านใดที่รับชมคลิปของบ่าวทองอยู่เนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่บ่เคยมาอยากเห็นภาพบรรยากาศและก็ทิวทัศน์เนาะพี่น้องเนาะของ บ้านเมืองในประเทศไทยโดยเฉพาะถิ่นที่เป็นต่างจังหวัดอย่างเช่นนี้ที่เฮามาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ๋ย ปาดอ่อนซ้อนหลายพี่น้อง โว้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  บ่น่าเชื่อเลยพี่น้องบ่น่าเชื่อเลยเป็นภาพบรรยากาศของบ้านนอกชนบทของประเทศไทย
บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
เอาอ้ายไปเบิ
ไป
่ ง มันเป็นจังได มันเป็นจังไดพี่น้องเอ๋ยเห็นแล้วเป็นจังได
มันสุดยอดอีหลีมันงามอีหลี
เริ่มจะเข้ามาในทุ่งไร่ทุ่งนาเริ่มจะเข้ามาเป็นป่าเล็กๆป่าน้อยๆแล้วพี่น้องเอ๋ย
เนี่ย
เห็นถนนหนทางของเมืองไทยเห็นแล้วก็ออนซ่อนอีหลีออนซ่อนออหลอออนซ่อนกะเดียออนซ่อนกะดอพี่น้องเอ๋ย
ปาดโธ่
มาแล้วก็ประทับใจ ป๊าด นี่พี่น้องเอ๋ย
ปะติโท ปะติทัง
โอ้
ปะติโท ปะติทัง
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
บ่อยากจะเชื่อในสายตาเลย
โอ้โห อ้ายทองข่อยเอ้ย อ้ายทองข่อยเอ้ย เห็นแล้วก็งึดเนาะ เห็นแล้วก็ โอ้โห ออนซอน
งึดหลาย ออนซอนหลาย
งึดหลายอีหลี งึดหลายอหลอ งึดหลายกะเดี้ย งึดหลายกระดอ เฮาอ้าย จั่งใดเฮา
เอา มันกะเนาะ คือว่าแหละ
จั่งใดอ้าย ว่าจั่งใด ลงไปข้างล่างติแหละ
จะลงไปข้างล่างแหละพี่น้องเอ้ย
มา ไปเก็บภาพบรรยากาศข้างล่างให้พี่น้องเบิ่ง
ป๊าดโธ่พี่น้อง บ่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้คือทุ่งไฮ่ทุ่งนา คือว่าแหละ เอาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ฮ้อนแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองแหน่เด้อพี่น้อง สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง เอาแบบบรรยากาศถนนหนทาง ถนนคอนกรีตไปไฮ่ไปนาของเมืองไทยเนาะ มาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สิอำลามาจากแหละ บาย สบายดี สวัสดีครับ
สำบายดีพี่น้อง สำบายดี บ๊ายบาย อู้ พูน